เป็นหนี้สรรพากรมีสิทธิ์เจออะไรบ้างนะคะ วันนี้หลายๆคนเองอะค่ะก็มีความรู้สึกกังวลใจ เพราะว่าข้อมูลในการรับรายได้ณวันนี้ค่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะถูกนำส่งกรมสรรพากรมหาศาลเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต่างๆ ที่ค้าขายไม่ว่าจะเป็นใน Shopee Lazada พี่ติ๊ก Grab ไลน์ แมน สารพัดที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีรายรับ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปเขาจะต้องนำส่งข้อมูลนี้เข้าสู่ระบบของทางกรมสรรพากรเป็นบัญชีพิเศษ แล้วถ้าสรรพากรเองอะค่ะ เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะที่เป็นรายรับมาประเมินภาษีย้อนหลังปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหนี้แล้วเนี่ยสรรพากรเองอะค่ะจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ สมมุตินะคะว่าน้องไก่เองอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่ค้าขายอยู่ในช่องทางออนไลน์ แล้วปรากฏว่าเจอป้าข้างบ้านที่ก็ไปแจ้งเบาะแสให้กับทางกรมสรรพากร แล้วเจอการประเมินภาษีย้อนหลังจากการที่ป้าข้างบ้านเนี่ยค่ะแจ้งนะคะ สุดท้ายสรรพากรประเมินภาษีอะค่ะไก่มาที่ สิบห้า ล้าน โดนประเมินภาษีมา สิบห้า ล้าน มันก็เกิดเป็นหนี้กับทางกรมสรรพากรขึ้น สรรพากรเองเขาก็จะส่งหนังสือค่ะที่เรียกว่าหนังสือเตือนให้ชำระหนี้ สิบห้า ล้าน แล้วปรากฏว่าไก่เองก็ทำแบบไม่สนใจ แต่สรรพากรเองเขายังสามารถนะคะที่จะสอบสวนทรัพย์ ถ้าสมมติว่าเขาสอบสวนทรัพย์แล้วพบว่าในบัญชีธนาคารของไก่อะค่ะมีเงินนะคะอยู่ในบัญชีสัก สิบ ล้าน สรรพากรเองสามารถที่จะอายัดเงินในบัญชีของไก่จำนวนทั้ง สิบ ล้าน เพื่อมาชำระหนี้ สิบห้า ล้านที่เกิดขึ้นได้ แต่ยังคงมีหนี้ของไก่เหลืออีก ห้า ล้าน สรรพากรเองก็ยังสามารถนะคะหาทรัพย์สินนะคะที่ไก่มีต่อปรากฏว่าไปสอบปุ๊บเจอว่าไก่อะค่ะมีที่ดินอยู่ที่เชียงใหม่มูลค่า สาม ล้าน เขาก็สามารถที่จะไปยึดนะคะที่ดินที่เชียงใหม่ของไก่เพื่อมาชำระหนี้ภาษีอากรค้างได้อีกอะค่ะ ไม่ว่าไก่จะมีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนอะค่ะ ถ้าเขาพบแล้วยังเป็นหนี้กับสรรพากรอยู่ สรรพากรเองก็สามารถยึดและอายัดทรัพย์สินตรงนั้นนะคะ มาเพื่อชำระหนี้ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ พี่นวลเป็นกำลังใจให้นะคะ และถ้าวันนี้ไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะ กดติดตามไว้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ อาจารย์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ